เดินทางไกลพาไปทุกตลาด กับเมย์พาเที่ยวตามความฝัน ตลาดน้ำอัมพวาตลาดสยามบางโพตลาดโต้รุ่งมีทุกวัน Anywhere may go เมย์พาเที่ยวพบกับรอยยิ้มและความสุขใจ กับอาหารอร่อยสินค้ามากมาย เดินทางไปกับเราทุกแห่งทุกคน รอบมอตลาดเก่าแก่ บรรยากาศดีสัมผัสความเป็นไทย จากเช้าจนค่ำสนุกทุกที่ ทุกก้าวเดินไป กับเมย์กันเลย Anywhere may go เมย์พาเที่ยวพบกับรอยยิ้มและความสุขใจ กับอาหารอร่อยสินค้ามากมาย เดินทางไปกับเราทุกแห่งทุกคน รถนอนตลาดเก่าแก่บรรยากาศ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ที่กรุงเทพนะคะโดยตลาดน้ำนี้จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะคะ ถึง สิบหกนาฬิกาเลยค่ะ ส่วนการเดินทางเดี๋ยวเมย์แปะไว้ในคอมเมนต์แรกนะคะ ว่าเดินทางมายังไงบ้างเนาะเดี๋ยวก่อนที่เมย์จะพาเข้าไปที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน ฝากเพื่อนๆลองเช็คก่อนนะคะ ว่าได้กดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์หรือยัง ถ้าเผื่อยังนะคะ กดให้เมย์หน่อยนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดน้ำกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ไปกันค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เมย์อยู่หน้าทางเข้าแล้ว ก็คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอ่ะเอา รถหรือมอเตอร์ไซค์สามารถมาได้นะคะ รถเมย์ก็มีเข้ามาเหมือนกันเมื่อกี้เมย์เห็นอยู่เนาะ เรามาดูกันว่าในตลาดน้ำเนี่ยมีอะไรบ้าง มีของกินของอร่อย น่าซื้อ น่าช็อปอะไรกันบ้างเนาะ แต่ที่แน่ๆนะ ผักผัก เยอะอยู่แล้วก็ราคานะ เบาๆ สบายๆ เนี่ยถ้าเผื่อใครนะ แบบว่าได้มีโอกาสมาเที่ยวนะ มาได้เลยเสาร์อาทิตย์นะคะ มาได้เนี่ยส่วนตรงนี้นะมีมีไส้กรอกปลาแนมด้วยอ่าที่ว่า เดี๋ยวนะ อ่ะปรับภาพก่อนหนึ่งรู้สึกมันมืดนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าทางเข้า คือบรรยากาศในตลาดน้ำนะ สบายๆเดินได้สบายๆเลย อ่าเขามีเป็นหลังคาเมย์ไม่ได้มานานมากแล้ว นี่อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในเลยนี่มีอะไรน่าสนใจมั่งส้มโอส้มโอนะนี่ดอกเกลือก็ดีนะเผื่อบางคนเอาไว้แบบเวลาทำกับข้าวใช่ปะ ไชโปก็มี มีส้มเช้งด้วยมีผลไม้ มีหลายอย่างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ลองดูว่าใครอยาก อ่าอยากทานอะไรนะ แล้วก็มีแบบทำราคาอย่างผักเนี่ย เนี่ยมีมะอึกด้วย มีมะอึกมะนาวยี่สิบบาท นี่ มีน้ำพวกสมุนไพรด้วยนะมีหลายร้าน อย่างแรกๆนี่ ไซไหมค่ะ ของหวานชุดละห้าสิบบาทก็ตอนนี้ที่เมย์มาถ่ายเป็นเป็นเป็นวันเสาร์นะให้ดูนี่เขามีไข่เค็มด้วยตรงนี้ เมย์จะถ่ายให้เป็นทีละแถวละกันเนาะง่ายๆดีจะได้ดูแบบไม่เวียนหัวอันนี้เป็นปลาเส้นปลาเส้น เส้นละสี่สิบบาท ผลไม้เยอะมีสละมีขนุนโอ้ยผลไม้เยอะมาก ของหวานก็มีแต่ว่านี่อันนี้เมย์ถูกใจแกงโบราณตลาดน้ำตลิ่งชันเมื่อกี้มองเลงไว้แล้วอยากกินอันนี้มากเลย อืม อยากกินอะไรนะเป็นกากหมูผัดพริก เดี๋ยวดูก่อนนอกจากกากหมูผัดพริกก็มีหลายอย่างนะพะโล้ขาหมู แล้วก่อนกินอะไรบ้างดี แต่ว่าอยากกินกากหมูผัดพริกไปกินกับข้าวดีกว่า ข้าวแกงได้ด้วยนะเขามีหลายเมนูเดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ดู ตรงนี้แต่ว่าเราสนใจก็คือผัดพริกขิงกากหมูอ๋อเรียกผัดพริกขิงกากหมู หนูเอาเป็นกับข้าวค่ะผัดพริกขิงถุงหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ ห้าสิบบาท สามารถสั่งเป็นแบบว่าเป็นราดข้าวก็ได้หรือเป็นกับข้าวไม่ไม่ค่ะหนูเอาเป็นกับข้าวค่ะ
เอาอะไรคะ ข้าว อ๋อได้ได้
เอาถุงหนึ่งค่ะ เมื่อกี้เล็งไว้แล้วกลัวหมดก่อนเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> ขอบคุณค่ะ หลายอย่างน่ากินพะโล้ก็น่ากินพะโล้ขาหมู
เนี่ยคากิอร่อยมาก
โอ้เออคากิ
ละลายในปากเลย ผักชมอร่อย
ขอบคุณค่ะ นี่ปกติขายที่นี่แค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะแล้ววันธรรมดาล่ะคะ
จ้ะสองวัน วันธรรมดาขายหอยทอดผัดไทยอยู่ซอยวัดช่างเหล็ก
ซอยอะไรนะคะ
วัดช่างเหล็กจิ้มที่หนึ่ง
ชิมพี่หนึ่งอ๋อปกติจันทร์ถึงศุกร์คุณป้าจะขายผัดไทยหอยทอด
จ้ะ จ้ะใช่จ้ะ
ซอยชิมพี่หนึ่งใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
อ่าถ้าเผื่อใครสนใจลองดูมีชื่อร้านไหมคะผัดไทย
จ้ะ ป้านี
ป้านี
ป้านีหอยทอดผัดไทยแกงโบราณเออเออ
ป้านีหอยทอดผัดไทยแกงโบราณ
ไม่เอออันนี้คือแกงโบราณ
<laughs> ใช่เราเห็นคืออย่างแรกถูกใจเลยอันนี้ผัดพริกขิงชอบมากค่ะกากหมูมากขอบคุณนะคะมีหลายอย่างอ่ะมีถั่วกรอบแก้วตรงนี้มีห่อหมกด้วย ห่อหมกปลากายห่อละสามสิบห้านะ พาเดินทีละแถวได้ไม่งง นะคะ ขนมไทยเยอะนะ เนี่ยมีแบบว่าเหมือนเขาเรียกนะ ข้าวเม่าขนมต้มอ่ามีข้าวต้มน้ำวุ้นตรงนี้ด้วยชุดละยี่สิบเอง กินกับน้ำแข็งใสเวลาร้อนๆเนาะสดชื่น มีเกี๊ยวซ่ามีปลาไข่ ให้ดู หลายๆอย่าง น่ากิน ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งที่เมย์เริ่มถ่ายนี่อันนี้เป็นข้าวเม่าเขามีแบบเป็นแพรและมีแบบเป็นข้าวเม่าเป็นไม้ด้วยนี่แบบนี้ไม้หนึ่งสามลูก ไม้ละสามสิบบาทอ่าแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนแบบแพรแบบแพรแบบโบราณเนอะอันนี้ก็แบบว่าสมัยใหม่แบบแบบทานง่ายๆแบบเหมือนสติ๊กอะเดินทานได้เลยอันนี้เป็นหมูสเต๊ะนะ อันนี้ขนมเบื้องขนมเบื้อง เราก็พูดเพี้ยนๆไปเลยขนมเบื้องขนมเบื้องหวานแม่เปี๊ยกเขามีทั้งแบบเป็นครีมด้วยเป็นชุดละสามสิบบาทกับแบบเป็นธรรมดา จริงๆเราเป็นคนชอบแบบใส่หวานเราชอบแบบนี้มากกว่า ขนมเบื้องค่ะแบบอย่างนี้ขายยังไงคะแบบโบราณ
แล้วยังไงดีครับ อันใหญ่ชิ้นละสามสิบบาทครับพี่
หนูเอาแบบผสมชิ้นหนึ่ง
ได้
เมื่อก่อนชอบกินแบบครีมมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแบบโบราณมันอร่อยกว่า
อ๋อ นะพอมาโดนอย่างนี้แล้วมันก็เลยแบบติดใจ
มันหอมอ่ะ ใช่เดี๋ยวนี้คือเห็นครีมแล้วแบบว่าไม่ไม่ค่อยแล้วอ่า
ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
หรือด้วยแบบวัยเราด้วย
ใส่ถุงไหม
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหนูถือไปเลยค่ะขอบคุณนะคะได้แล้วได้แล้ว
เอาเหรอ ขอบคุณมากครับพี่ ครับ
ขนมเบื้องหวานแม่เปี๊ยกนะคะเดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ดูอีกทีนึง เซตละสามสิบบาทแต่ถ้าชิ้นใหญ่มีชิ้นละสามสิบแต่ชิ้นหนึ่งก็กินอิ่มแล้วนะคนหนึ่งอ่ะ หนูขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้คุณยายอันนี้คุณยายเปียกหรือเปล่า
ใช่ครับผมพี่รับยังไงดีครับ
อันนี้คุณยายก็ทำสดๆตรงนี้เลยนะคะ เราชอบแบบว่าผสมมันก็จะมีความหวานกับอะไรนะความเค็มอะไรนะมันจะเป็นเหมือนแบบมีฝอยทองอันนี้มันเหมือนหน้ากุ้งอ่ะ อันนี้จะเป็นแบบชิ้นเล็กๆเผื่อใครแต่เราก็จัดชิ้นใหญ่ไปเลย ชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้น คนเดียว ขอบพระคุณค่ะ เมื่อกี้ได้กับข้าวแล้วหนึ่งนะคะได้ของหวานต่อ เขามีขายเป็นพวกสบู่หรือแบบกลิ่นหอมพวกอะไรนะแบบ ไม้เรียกอะไรอ่ะเหมือนขวดน้ำหอมที่ใส่ในห้องให้หอมๆด้วยนี่อันนี้เป็นแบบอาหารเหนือ อันนี้อีกร้านหนึ่ง ที่แอบเล็งไว้ทองม้วนสดนี่ค่ะก็จะเป็นกล่องละสามสิบบาทเขาจะทำตรงนู่นนี่ข้างหลัง แบบนี้ มาตลาดนี้นะของหวานเพียบเลย อันนี้เป็นร้านถั่วแปบทองม้วนข้างๆกันแล้วก็ตรงนี้เป็นถั่วแปบกล่องละสามสิบเหมือนกัน ถั่วแปบแป้งสด นี่เป็นขนมครกสิงคโปร์ค่ะ ตรงนี้ อย่างละสามสิบสามสิบสามสิบ แล้วแต่ใครชอบ ก็ทำนี้ยิ่งอยู่ตรงนี้นะความหอมตรงนี้แบบ เป็นแบบแหล่งขนมเลยนะตั้งแต่ทองม้วนสดถั่วแปบมาแล้วช่องสิงคโปร์อันนี้อีกขนมไข่สูตรโบราณนี่เขามีเบอร์โทรด้วย คือเดินตรงนี้หอมติดติดกันหมดเลย จบต่อด้วยหัวหมูค่ะ มีเมี่ยงคำด้วยแบบทำให้น่าจะไม้ละสิบอ่าไม้ละสิบบาทเมี่ยงคำห่อแล้วทานได้เลยแบบบางคนแบบขี้เกียจเดินไปกินไปได้เลยแล้วก็ขนมกล้วยแบบนี้แบบโบราณนี่แบบนี้ ของตลาดที่ตลาดน้ำตลิ่งชันไม่ ไม่แพงนะคะอย่างละแบบหลักสิบบาทอะกำร้อยบาทก็ได้อย่างน้อยก็สามอย่างสี่อย่างอะไรแบบนี้ได้เลยอะนี่อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวกะทิข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน ชุดละสี่สิบบาทนี่ส่วนอันนี้ สามถ้วยสี่สิบบาทถ้วยละสิบห้าบาทมีหลายอย่างมีปลากิม จริงๆปลาคิมนี่ลูกสาวชอบ นี่นะคะ เดี๋ยวเมย์พาพาเดินตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวขากลับเมย์จะพาถ่ายฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเมย์พาพาเดินก่อนพาเดินไปถึงตรงตลาดน้ำตรงโน้นก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เมย์อยู่ตรงศาลาด้านใน ตรงนี้ นี่จะบอกว่าอันนี้ขอถ่ายนิดนึงพอดีว่าเมย์เห็นว่าเขามีตัดผมฟรีด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ แล้วก็ในนี้จะเป็นแบบว่ามีที่ตัดผมฟรีสำหรับโรงเรียน ศึกษาอาชีพกรุงเทพตัดฟรีนะคะทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเลยแล้วเขาก็จะมีกล่องให้ก็แบบเหมือนแบบเหมือนสมทบทุนในการแบบอันนี้คือเขาแบบ เป็นเรียนแล้วก็เนี่ยมามาสนามจริงเนี่ยโดยที่แบบเป็นพวกเราเนี่ยแหละที่มาเรียนเอ่อที่มามาเที่ยวตลาดน้ำเนี่ยสามารถมาใช้บริการได้เลยนะคะ นอกจากนี้ถ้าเผื่อใครอยากนั่งเรือเขามีนะ ท่านละเก้าสิบเก้าบาทตลาดน้ำตลิ่งชันวัดก่อน เขาจะมีเป็นรอบให้ว่าตอนนี้เรือออกก็คือรอบบ่ายโมงเพราะตอนนี้ที่มามาใกล้เที่ยงแล้วนะเขาก็จะมีเป็นทัวร์เบอร์ให้ดูว่ามีมีเที่ยวแล้วก็มีเบอร์โทรเพื่อติดต่อนะคะเผื่อใครอยากมาเป็นกรุ๊ปเขาก็มีเหมือนกัน นี่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปต่อจริงๆตลาดเนี้ยดีนะคือเขาจะมีที่นั่งกิน ในอย่างโซนตรงนี้ก็มีที่นั่งกินแล้วก็มีโซนริมน้ำด้วยเดี๋ยวเมย์ขอถ่ายโซนตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างอย่างที่เดินมาก็จะมีเสื้อผ้า เดี๋ยวจะแพนไปให้ดูตรงโซน จะมองเห็นไหม เนี่ยเขาก็จะมีที่นั่งนั่งกินที่แบบเป็นเต็นท์เป็นซุ้มไม้ไผ่อะไรแบบนี้ค่ะอย่างตรงนี้จะมีก๋วยจั๊บเจ๊ดาวตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะนอกจากก๋วยจั๊บรู้สึกจะมีกระเพาะปลาด้วยอ่ามีกระเพาะปลาด้วยเดี๋ยวมีให้ดูมีกระเพาะปลา สามารถนั่งทานได้มีเห็นมีร้านนวดด้วยข้างหลัง นี่ตรงนี้ นี่มี ก๋วยจั๊บ เดี๋ยวเราไปต่อ ร้านน้ำมีหลายร้านเลย ก็จะมีแบบเป็นที่นั่งตรงโซนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยมีของฝากของที่ระลึกด้วยตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นร้านกายศาสตร์ปอเป็ดตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็ทำกันตรงนี้เลย นี่ ทำตรงนี้เลยเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่เมย์เดินมานี่คือทำในกระทะนี้เลย ผัด เคี่ยวกับถั่วกับงาอะไรพวกนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็นี่สามารถ ขายเขาก็จะมีขายแต่ขออนุญาตย้อนกลับนิดนึงอ๋อเขามีเขียนส่วนผสมด้วยนะว่ากายศาสตร์มีส่วนผสมอะไรบ้างราคากล่องละเท่าไหร่อะไรแบบนี้นี่ให้ดู มีแบบเป็นงาดำด้วย หอมมากหอมถั่วหอมงามากเลยตรงนี้กลิ่นมันขึ้นมากเลย กายศาสตร์งาดำอ๋อมีแบบ เขาบอกว่าเปิดโลกนวัตกรรมใหม่เป็นกายศาสตร์งาดำแล้วก็มีแมคคาเดเมียด้วยนะตรงนี้ เดี๋ยวเราไปต่อตรงนี้ก็ขออนุญาตแพนมาด้านนี้เป็นขนมถ้วยร้อนๆหน่อยนี้เป็นขนมถ้วยใบเตยขนมถ้วยสังขยา มีตะโก้ มีมีขนมตาลด้วยตรงนี้ มีหลายขนมเลย นี่อันนี้อันนี้เป็นมีกรอบแล้วก็ข้าวเม่ากรอบข้าวเม่าธัญพืชตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านกาแฟตรงนี้เลย มีตรงนี้ก็จะใกล้ริมน้ำแล้วอ่ะก็จะเป็นท่าเรือที่เขาไว้สำหรับลงได้นะคะตรงนี้นี่ เห็นอันนี้ก็ อยากทานอยากทานรสช่อง ก่อนคุณยายมีลูกค้าอยู่ เดี๋ยวเมย์ไปให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวเมย์เดินกลับมา อยากจะบอกว่าถ้าตรงนี้นะ ตรงนี้ที่เห็นคือเป็นรางรถไฟซึ่งมีรถไฟวิ่งจริงๆเมื่อกี้ตอนเมย์มาคือรถไฟวิ่งกลับไม่รู้ว่าตรงนี้ วิ่งไปแล้วหนึ่งขบวนแต่ไม่รู้ว่าจะมีรอบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเมย์พาเดิน ริมน้ำนี้ก่อน นี่ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นริมน้ำให้สำหรับผู้โดยสารที่กำลังเตรียมขึ้นเรือเขาก็จะมีตรงนี้แล้วก็มีที่นั่งริมน้ำในนี้ด้วยนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าเราเดินอย่างนี้เดี๋ยวเราจะล้มเราเปลี่ยนก่อน เนี่ยซึ่งถ้าเดินเข้าไปตรงนี้ก็จะมีของกินแล้วก็มีที่นั่งด้วยเขาจะมีเป็นหลายร้าน ในตรงนี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆในนี้ละกันก็จะเป็นที่นั่งแบบรับประทานแล้วก็มีร้านอาหารให้สามารถนั่งทานได้เลยในสมัยก่อนที่เมย์มาเมย์จำได้ว่าจะเป็นแบบนั่งกับพื้นในสมัยโน้นแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นหน่อยยกสูงขึ้นแล้วก็มีที่นั่งนะคะ หนูเอารสช่องรสช่องเผือกค่ะถ้วยหนึ่งค่ะคุณยาย นี่แบบมีนั่งทานนี่ถ้วยเท่าไหร่คะ ถ้วยละสามสิบ ร้อนๆกินของหวานก่อนชื่นใจ
ขนมโบราณ
นี่
คนขายก็โบราณ หน้าโบราณ
<laughs> คุณยายบอกว่าคนขายโบราณเอ้ยคนอะไรนะขนมโบราณคนขายก็โบราณนี
ขายก็เก่าแก่
่ <laughs>
ยาวๆหน่อย
แต่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ร้อนชื่นใจมีหลายอย่างมีเหมือนอะไรข้าวต้มน้ำวุ้นด้วยนี่ค่ะคุณยาย โทษนะคะ ขอบคุณค่ะนี่ได้แล้ว เดี๋ยวนะคะ ขอบพระคุณค่ะปกติขายเสาร์อาทิตย์ทุกวันใช่ไหมคะไอ้ทุกทุกเสาร์กับอาทิตย์ แล้วตรงนี้แล้ววันธรรมดาคะ อ๋อขายแค่เสาร์อาทิตย์เขาทำสวน ถึงว่ายังแข็งแรงอยู่เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ จากเมื่อกี้ชิมรสช่องคุณยายแล้ว หวานมันกำลังดี น้ำเชื่อมหวานอร่อยกลมกล่อม อ่ะตรงนี้เรามาต่อ อันนี้จะเป็นทางที่เมื่อกี้ที่เมย์เดินเข้ามาแต่นี้เมย์ถ่ายอีกฟากหนึ่งว่ามีของกินของช็อปอะไรบ้าง แต่ว่าที่ตลาดน้ำนี้นะคะ ที่เห็นคือมีของกินต้นไม้ก็เยอะนะ ไม้ใบต่างๆ เสื้อผ้าก็มีหมวกก็มี ของที่ระลึกเยอะ เพราะว่าเหมือนต่างชาติมาเยอะนะ เราก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ว่าแบบว่าตลาดน้ำคึกคักอะไรแบบนี้ เพราะว่าไม่ได้มานาน มากแล้ว ส่วนใหญ่ของกินเขาก็ทำกันตรงนี้แหละสดๆเลย มีข้าวคลุกกะปิข้าวไก่ทอด ข้าวหมูแดงหมูกรอบ อันนี้เป็นขนมเบื้อง เขาก็จะมีแบบเป็น แบบแป้งที่เป็นไข่ แล้วก็เป็นแบบที่เป็นแป้งกรอบตรงนี้ เออถ้าธรรมดาห้าสิบบาทนะไม่ให้ดู นี่เขากำลังร่อนเลย จริงๆขนมเบื้องก็ ก็อยากทาน อันนี้ทำแบบร้อนๆแต่ว่า มีเขาเรียกอะไรนะมีสองแบบแบบกรอบกับแบบแบบแบบนุ่มอ่ะแบบแบบแบบกรอบกับแบบนุ่มใช้คำนี้ ขนมเบื้องเนี่ยจริงๆแบบว่าไม่ได้หาทานง่ายนะจะเจอแบบเหมือนตามตลาดแบบเก่าๆแบบอย่างตลาดน้ำอย่างเงี้ยจะเจออย่างที่กินตอนนั้นที่ไปก็คือรู้สึกจะเป็นที่ตลาดตลาดภู มีเจ้าอร่อยแล้วก็อันนี้นี่เหมือนกันความหอมของเครื่อง ตรงนี้จะมีไส้กรอกอีสานด้วย ตอนนี้ถึงหน้ามังคุดแล้ว มีน้ำอ้อยน้ำอ้อยสเลอร์ปี้ <laughs> มีเอ่อเริ่มต้นแก้วสามสิบห้าบาท มีชุดนอนนี่นะคะ ของเด็กน้อย มีหลายอย่างเนี่ยเป็นแบบเหมือนกางเกงผ้าถุงอะ กางเกงกระโปรงเหมือนแบบกางเกงแต่ว่าแบบถ้ามองเผินก็เหมือนกระโปรงแล้วก็มีขนมด้วยค่ะ มีขนมผิงขนมโก วันนี้ถือว่าอากาศร้อนระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ร้อนแบบร้อนมากขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะอันนี้มีแกงเขียวหวานด้วยตรงนี้ค่ะ มีแกงเขียวหวาน มีปลาสลิดด้วยเขามีแบบปลาแดดเดียวทอดฟรีด้วยนะ นี่ตรงนี้ เมื่อกี้เขียวหวาน เจอ มีเมี่ยงค่ะโอ้ที่นี่มีเมี่ยงคำเยอะมามาตลาดน้ำอะไรแบบนี้ก็จะเจอแบบเมี่ยงคำขนมเบื้องยวนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนต้นไม้ละ ตรงที่ที่อีกฝั่งของทางที่เมย์เปิดก็จะเป็นพวกปุ๋ยต้นไม้ของตกแต่งสวนหรือแบบตกแต่งบ้านอะไรพวกนี้นะคะ คือจะบอกว่าถ้าเผื่อใครเอารถมามีที่จอดรถนะ นี่ให้ดู เป็นแบบว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆเหมือนสวนจตุจักรน้อยๆย่อมๆเนี่ยมีตรงนี้ด้วยมีโซนต้นไม้นะคะ มีพวกน้ำอะโวคาโดน้ำ อะไรน้ำเสาวรสเนี่ยขวดยี่สิบบาท ปลูกตามแบบว่า หน้าประตู กุ้งกริ้งกุ้งกริ้งตอนเช้า เดี๋ยวเมย์พาชมต้นไม้ปิดท้ายฝั่งนี้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ปรับกล้องก่อนกลัวกล้องจะมืด ดอกเบลอเลยอ่ะ
ดอกเขาจะหลายเดือนแล้ว
มีหลายดอกเลยอ่ะมีกุหลาบมอน มีด้วย ดาวกระจายมีหงอนไก่หงอนไก่ยี่ห้า ต้นละยี่ห้าเอง มีมะลิลา มีส้มจี๊ดโอ้มีกุหลาบหอม ขอปิดท้ายตรง ในโซนของพวกต้นไม้ให้เพื่อนๆดูนะคะมา Taling Chan นอกจากอิ่มท้องแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับสายต้นไม้อย่างเราก็อิ่มใจนะเนี่ยมีหลายต้นเหมือนกันตรงนี้ มีกล้วยไม้ดอกกุหลาบเยอะมากร้านนี้ มีขายกระถางก็มีนะคะจนสุดตรงนู้นเลยตรงที่ว่าทางรถเลี้ยวเข้ามาได้นะคะก็ยังไงวันนี้เมย์ก็ขออนุญาตจบคลิปเดินตลาดน้ำตลิ่งชันเพียงแค่นี้นะคะก่อนจบคลิปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมนะทางผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าฝากกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนทำตามขั้นตอนนี้ให้ครบนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมและขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ